สวัสดีนักเรียนนะครับ ก็ ตื่นมาอาบน้ำบ้างไหมนี่นะครับหนาวๆแบบนี้นี่ครูยังไม่อาบครูไปล้างหน้าแปรงฟันมาก่อนนะครับแล้วครูมาสอนนักเรียนก่อนนะครับครูถึงจะอาบนะครับนะซึ่งวันนี้นะครับเราก็กลับมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับนะแล้ววันนี้จะเป็นเรื่องของการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปใหม่ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับ สวัสดีนักเรียนนะครับนะวันนี้เราก็มาอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ 3-4 วันนะครับนะหลังจากที่เราได้ปล่อยคลิปแรกไปแล้วนะครับเรื่องการ หาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็หวังว่านักเรียนจะทำใบงานส่งครูเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าอีกหน่อยก็เปิดเรียนแล้วนะครับอย่าลืมเอามาส่งด้วยนะครับและวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมอีกเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นสี่เหลี่ยมรูปใหม่นะครับซึ่งสี่เหลี่ยมในวันนี้นั่นก็คือ มีใครรู้จักสี่เหลี่ยมนี้ไหมครับ สี่เหลี่ยมนี้เรียกว่าสี่เหลี่ยมอะไร สี่เหลี่ยมนี้นะครับเรียกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับซึ่งการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยอันดับแรกนะครับเราต้องรู้จากคุณสมบัติของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนนะครับนะสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะครับนะจะมีคุณสมบัติเป็นเด่นอยู่2ข้อนะครับนะข้อแรกนั่นก็คือนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นสี่เหลี่ยมที่มีความยาวของด้านทุกด้านนะครับมีค่าเท่ากันนะครับพูดง่ายๆก็คือด้านทุกด้านของมันเนี่ยยาวเท่ากันนะครับนี่คุณสมบัติแรกนะครับ คุณสมบัติที่2นะครับนะมุมทุกมุมของมุมสี่เหลี่ยมจัตุรัสต้องเป็นมุมฉากนะครับต้องเป็นมุมฉากดังนั้น สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยมีความสำคัญอยู่2ข้อนะครับมีคุณสมบัติที่สำคัญอยู่2ข้อด้านเท่ากันทุกด้านมุมเท่ากันทุกมุมและมุมต้องเป็นมุมฉากนะครับนะส่วนสูตรที่เอาไว้ใช้ในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะจะหาได้จากสูตรนี้ครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านนะครับนะด้านตัวนี้คืออะไรด้านตัวนี้ก็คือความยาวด้านของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับนะดังนั้นครูจะมายกตัวอย่างนะครับนะการหา พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสง่ายๆนะครับให้พวกเราลองดูนะครับดูสี่เหลี่ยมรูปนี้ครับ นักเรียนจะเห็นว่าสี่เหลี่ยมรูปนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีด้านเท่ากันทุกด้านนะครับและก็มุมเท่ากันทุกมุมโดยมุมพวกนี้เป็นมุมฉากทั้งหมดนะครับนะโดยสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับมีความยาวด้านคือ4เซนติเมตรนะครับนะดังนั้นเราก็หาพื้นที่นะครับได้จากสูตรการหาพื้นที่นะครับนั่นก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะเท่ากับด้านคูณด้านนะครับนะด้านยาวเท่าไหร่ ด้านยาว4นะครับเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับนะก็จะได้ออกมาเป็น4คูณ4 4คูณ4เป็นเท่าไหร่4คูณ4เป็น16นะครับดังนั้นเราก็จะตอบว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับมีขนาดเท่ากับ16ตารางเซนติเมตรนะครับนะครับเรามาดูตัวอย่างที่2นะครับนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับรูปนี้นะครับนะที่มีความยาวด้าน 2.5 เซนติเมตรนะครับดังนั้นเราก็หาได้จากพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเท่ากับด้านคูณด้านนั่นก็คือ 2.5 คูณ 2.5 2.5 คูณ 2.5 ได้เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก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 นะครับ 2.5
คูณ2.5 ก็คือ25คูณ25ใช่ไหม25คูณ25เท่ากับ625 625 2.5คูณ2.5เป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับใส่จุดเข้าไปก็เป็น6.
25นะครับดังนั้นเราก็จะตอบได้ว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้นะครับมีค่าเท่ากับ 6.25 นั่นเองนะครับ นะครับคราวนี้ครูจะยกตัวอย่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนะครับตอนนี้ใกล้ตัวครูที่สุดก็คือนี่ครับ แทน นี่คือหม้อหุงข้าวนะครับของคุณครูดวงพรนะครับที่ครูจับฉลากได้ตอนปีใหม่นะครับนะเป็นหม้อหุงข้าวนะครับนักเรียนจะเห็นว่ากล่องเนี้ยนะครับจะเป็นกล่องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเพราะว่าอะไรลูกเพราะว่าด้านยาวเท่ากันทุกด้านครูวัดแล้วนะครับด้านไอ้เนี้ยยาวเท่ากันทุกด้านและมุมตรงเนี้ยนะครับนะเป็นมุมฉากทุกมุมเลยนะครับนะสมมุติว่า กล่องหม้อหุงข้าวเนี่ยนะครับมีความยาวที่ครูวัดได้ครูวัดได้15 เซนนะครับนะพื้นที่ตรงนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราก็สามารถหาได้จากอะไรลูกหาได้จากสูตรในการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมนะครับนะความยาวที่วัดได้คือ15 เซนก็ใช้สูตรด้านคูณด้านใช่ไหมครับก็เป็น15คูณ15 15คูณ15เป็นเท่าไหร่ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก15คูณ15ก็ได้ออกมาเป็น225นะครับนะดังนั้นเราก็ตอบว่าพื้นที่นะครับของหน้ากล่องหม้อหุงข้าวคุณครูดวงพรเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ225ตารางเซนติเมตรนะครับโอเคไหมครับ โอเคนะครับ นักเรียนก็คงจะได้เรียนเรื่องการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสไปเรียบร้อยแล้วนะครับครูก็จะยกตัวอย่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันได้นะครับนะก็อย่างเช่นกล่องหม้อหุงข้าวที่ครูยกไปเมื่อกี้นะครับหรืออาจจะเป็นกล่องของขวัญหรือมันก็อาจจะเป็นรูบิกนะครับที่นักเรียนเล่นกันนะครับก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกัน นะครับคราวนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับเรามาสรุปความรู้ที่เราได้รับกันในวันนี้ก่อนนะครับการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับนะเราจะหาได้จากสูตร ด้านคูณ ด้านนั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่นักเรียนนะครับในช่วงที่เราปิดนะครับนะในสถานการณ์โควิดนี่นะครับนะและก่อนจากกันไปนะครับครูก็จะทิ้งใบงานไว้ให้เหมือนเดิมนะครับขอให้นักเรียนกลับไปทำนะครับแล้วก็นำมาส่งครูในวันเปิดเรียนด้วยนะครับนะอย่าลืมนะเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย